สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะในรายการประชาร่วมใจชาติไทยพัฒนาค่ะดิฉันพันเอกหญิงอิสราวรรณหาวารี
และส้มนิสารัตน์อมรักษ์ค่ะ คุณผู้ชมคะรัฐบาลนั้นมีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า เพื่อให้ประชาชนนั้นอยู่ดีมีสุข ตามวิสัยทัศน์ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ จึงได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะคะ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ และก็พัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้มีการ กำหนดในเรื่องของแผนปฏิรูปประเทศนะคะที่จะมุ่งเน้นการสร้างสังคมและชุมชนที่เข้มแข็งตั้งแต่ระดับของบุคคลกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เป็นคนดีมีคุณธรรมมีความมั่นคงทางด้านอาชีพนะคะทาง รายได้ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการให้รู้จักการออมมีสุขภาวะที่ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะจึงได้มีการประกาศใช้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่1ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างให้สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่มีคุณธรรม มีความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ โดยคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาตินะคะ ก็ได้เลือกคุณธรรมมา 4 ข้อ นั่นก็คือ พอเพียง มีวินัย สุจริต และจิตอาสานะคะ ซึ่งจะนำมาเป็นคุณธรรมค่ะ ที่จะรณรงค์ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา ซึ่งคุณธรรมทั้ง 4 ข้อนี้ก็มีความหมายด้วยใช่ไหมคะพี่เอ๋
ใช่ค่ะคุณธรรมทั้ง4ข้ออย่างที่น้องส้มได้บอกไปนะคะก็มีความหมายทั้งนั้นเลยนะคะเรามาเริ่มกันที่
ค่ะ
คุณธรรมข้อแรกนะคะในเรื่องของพอเพียง
ค่ะ
เราได้ยินกันบ่อยนะคะในเรื่องของพอเพียงก็จะหมายถึงความพอเพียงในการดำเนินชีวิตนะคะหรือว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะดำเนินแบบทางสายกลางนั่นเองนะคะก็มีเหตุผลแล้วก็ใช้ความรู้ในการที่จะตัดสินใจอย่างรอบคอบมีความประมาณพอดีไม่เบียดเบียนใครนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
รู้เท่าทันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ นั่นก็คือข้อแรกนะคะ สำหรับข้อถัดมาก็คือวินัยค่ะ วินัยก็คือการยึดมั่นแล้วก็รับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง ทั้งวินัยต่อตนเอง ต่อองค์กรนะคะ ต่อสังคม รวมถึงการปฏิบัติตามคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณ และที่สำคัญเลยก็คือต้องเคารพต่อกฎหมายบ้านเมืองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคุณธรรมข้อต่อมานะคะก็คือในเรื่องของสุจริต
ค่ะ
ค่ะสุจริตก็หมายถึงในเรื่องของความซื่อตรง ซื่อสัตย์นะคะแล้วก็ยืนหยัดในการที่จะ รักษาความจริงและความถูกต้องนะคะให้เกิดขึ้นในเรื่องของ
ค่ะ
ความเป็นธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะนอกจากนี้ก็ต้องกล้าที่จะปฏิเสธการกระทำต่างๆที่ไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์ของบุคคลเหล่านั้นนะคะที่จะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะและคุณธรรมข้อสุดท้ายนะคะก็คือจิตอาสานั่นเองนะคะเราจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆเลยสำหรับคำว่าจิตอาสานั่นก็คือการเป็นผู้ที่ใส่ใจต่อสังคมสาธารณะค่ะอาสากระทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนเองนะคะด้วยความรักความสามัคคีเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นของสังคมของประเทศชาติโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเลยค่ะ
ในช่วงแรกที่เราได้พูดถึงในเรื่องขององค์กรคุณธรรมขึ้นมานะคะใน
ค่ะ
องค์กรคุณธรรมนี้เนี่ยก็คือองค์กรหรือว่าหน่วยงานนะคะที่ผู้นำและสมาชิกขององค์กรเนี่ยก็จะส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรมในองค์กรต่างๆเหล่านี้เองนะคะที่จะมีการบริหารจัดการองค์กรนะให้
ค่ะ
มีหลักคุณธรรมแล้วก็ส่งเสริมให้สมาชิกในองค์กรเนี่ยยึดมั่นในคุณธรรมด้วยค่ะ
ค่ะ โดยหัวใจสำคัญนะคะของการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมนะคะก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรมจนทำให้เป็นนิสัยที่ดีค่ะพี่เอ๋
ใช่ เพราะว่าเราจะต้องมีการปรับเนาะในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในการคัดเลือกองค์กรคุณธรรมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ระดับด้วยกันค่ะ
มีระดับอะไรบ้างคะ
ระดับที่1นะคะองค์กรส่งเสริมคุณธรรมเนี่ยก็คือ องค์กรที่แสดงเจตนารมณ์ก่อนอันดับแรกเลยเราต้อง
ค่ะ ต้องแสดงเจตนารมณ์
องค์กรนั้นต้องแสดงเจตนารมณ์ที่จะพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม
ค่ะ
โดยกำหนดเป้าหมายนะคะเป้าหมายต้องชัดเจนเนาะกำหนดเป้าหมายขึ้นมาว่าเราจะพัฒนา
ใช่ค่ะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จึงมีนโยบายให้ทุกหน่วยงานในสังกัด ดำเนินการพัฒนาหน่วยงานคุณธรรม ร่วมกันสร้างอัตลักษณ์ของหน่วยงาน เพื่อขับเคลื่อนกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์สู่การเป็นองค์กรคุณธรรม
แล้วเราก็จะมาจัดผู้ที่จะรับผิดชอบนะคะแล้วก็มีกลไกอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าผลการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อืม ค่ะ
ในเรื่องของพฤติกรรมก็อาจจะยังไม่ชัดเจนต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่อันนี้คือระดับที่1
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับระดับที่2ค่ะคุณผู้ชมค่ะองค์กรคุณธรรมนะคะก็คือองค์กรที่มีกระบวนการพัฒนาองค์กรคุณธรรมที่ได้มาตรฐานขององค์กรส่งเสริมคุณธรรมค่ะมีการจัดระบบภายในองค์กรนะคะที่เอื้อต่อการพัฒนาองค์กรคุณธรรมแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงพฤติกรรมนะคะของคนในองค์กรแล้วก็ส่งผลให้เกิดการทำความดีเพิ่มขึ้นแล้วก็ปัญหาเชิงคุณธรรมเนี่ยลดลงแล้วก็มีแนวโน้มค่ะที่จะพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็มีความยั่งยืนต่อไปได้
ก็ผ่านไปแล้วนะคะ2ระดับแล้วนะคะมาถึงระดับที่3นะระดับที่3เนี่ยองค์กรคุณธรรมต้นแบบเนี่ยก็จะเป็นองค์กรที่จะต้องมีประสบความสำเร็จละเพราะว่าเราเริ่มที่จะรู้ตั้งแต่ตอนแรกละมีวัตถุประสงค์มีอะไรต่างๆมีเป้าหมายต่างๆเหล่านี้พอเราทำกันมาเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้แล้วเราก็มาสู่ผลสำเร็จนะก็จะมาสู่องค์กรระดับที่3แล้วนะคะก็คือพอเรามีความสำเร็จทั้งกระบวนการพัฒนาต่างๆนะคะในเรื่องของทั้งด้านวิชาการการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญคือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คนในองค์กรเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้
ใช่ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จในองค์กรคุณธรรมระดับที่ 3นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทุกคนสามารถทำความดีได้ในแบบของตัวเอง
ครูที่ดีอย่างแรกเลยต้องเป็นแบบอย่าง นักเรียนจะต้องซื่อสัตย์จะต้องขยัน แล้วครูล่ะเป็นตัวอย่างหรือเปล่า
ผมเริ่มจากความดีง่ายๆก่อนนะครับ แต่ว่าคนมองข้ามไป
ในงานให้บริการเนี่ยเราอยู่กับเรื่องของชีวิตคน โรงพยาบาลเนี่ยจะทำดีที่สุดเพื่อให้มีคุณภาพ
มาตอนเช้าเราก็ต้องกวาดสายตาดูว่าอะไรมันผิดสังเกตหรือเปล่า
ห้ามจอดเด็ดขาด ถ้าจะจอดได้จอดที่สาขาอย่างเดียว
เริ่มทำตั้งแต่อายุ 16 ปี คือประมาณ 5 ปีที่แล้ว ตอนนี้อายุ 21 ครับ ปกติผมออกมาเก็บขยะครับ เป็นความดีที่ทุกคนสามารถทำได้ครับ พอผมได้ลองทำไปสักพักหนึ่ง ผมเริ่มเห็นถึงปัญหาที่มันมีอยู่ ผมอยากออกมาทำเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคนในสังคมครับ ให้เขาตระหนักเห็นถึงปัญหาที่มีอยู่ครับ แล้วร่วมแก้ไขด้วยกัน
ซึ่งทางกอ.รมน.เองเนี่ยนะคะก็ได้ ผ่านการประเมินเป็นองค์กรคุณธรรมนะคะในระดับกระทรวงนะคะซึ่งบุคลากรของกอ.รมน.เองก็มีเจตนารมณ์ร่วมกันนะคะในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนองค์กรเป็นองค์กรคุณธรรมที่จะเป็นต้นแบบต่อไปโดยยึดหลักนะคะอย่างที่บอกก็คือพอเพียงวินัยสุจริตและจิตอาสาค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะคุณธรรมและจริยธรรมนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนพึงมีนะคะการที่บุคคลมีความประพฤติดีมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็มีค่านิยมที่ดีก็จะส่งผลทำให้สังคมของเรานั้นนะคะ ดีต่อไปแล้วก็ส่งผลต่อประเทศชาติของเราต่อไปค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ คุณธรรมและจริยธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนพึงมีนะคะ การที่บุคคลนั้นมีความประพฤติที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และมีค่านิยมที่ดี ก็จะส่งผลที่ดีต่อประเทศชาติของเราต่อไปค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับรายการประชาร่วมใจชาติไทยพัฒนาค่ะ พบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ ดิฉันพันเอกหญิงอิสราวันหาวารี และน้องส้มนิสารัตน์อมรักษ์ค่ะ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ